อบอ้อมอารี เขาสุกิมงดงามละคู่ธรรมชาติ ขอเที่ยวอาจารย์เอาหลวงปู่สมชายเนี่ย
ครับ ครับผม
ท่านโอบอ้อมอารีตรงนี้ครับ เขาสุกิมงดงามอ๋อนะ
ว่า
ที่ดินถวายสร้างเสนาสนะทั้งเนรทั้งพระเพิ่มใหญ่หลวงปู่สมชายท่านโอบอ้อมอารี
ค่ะ
ไม่ทัน
ดีครับ
ผมจะเอา ตรงนี้ทิ้งไปฮะหลวงปู่สมชายท่านโอบอ้อมอารีเนี่ยไม่ดีใช่ครับ
อ๋อเอาใหม่เนาะเข้าใหม่โอเคครับ
ที่ดินถวายสร้างเสนาสนะทั้งเนรทั้งพระเพิ่มใหญ่
ด้วย
หลวงปู่สมชายท่านโอบอ้อมอารีเขาสุกิมมางดงามคู่ธรรมชาติเนอ โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวขอตรงนี้
สถานที่ถูกใจพำนักในที่นี้บำเพ็ญสมณธรรมเสริมคุณงามความดีชาวเมืองจันทบุรีล้วนแต่มีศรัทธา รับนิมนต์โยมญาติไปอยู่วัดเนินดินแดงปรับปรุงจัดแจงไม่เคยเฉยชาพัฒนาจิตใจ ให้เจริญภาวนามีลูกศิษย์นะลูกค้าเพิ่มขึ้นมากมาย2507มีเหตุสำคัญ โยมมานิมนต์ท่านไปอยู่สถานที่ใหม่มาอยู่วัด ชาพัฒนาจิตใจ ให้เจริญภาวนามีลูกศิษย์นะลูกหาเพิ่มขึ้นมากมาย2507มีเหตุสำคัญนะญาติโยมมานิมนต์ท่าน